มีคนกำลังฟุ้งซ่านเพราะคิดถึงคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครกำลังฟุ้งซ่านเพราะคิดถึงคุณขอไพ่บอกที คนที่กำลังฟุ้งซ่านนะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณเขาคือใคร The Chariot นะคะ พลังงานของคนราศีกรกฎคนที่มีความอดทนความตั้งใจมีความพยายามนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยมากๆนะคะสองถ้วยนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคบคุยกับใครรักทางไกลหรือว่าเป็นคู่ที่พูดคุยติดต่อสื่อสารกันตลอดนะคะ เขาก็คือคนที่ตอนนี้ฟุ้งซ่านมากๆ คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกันเป็นคนใจดีใจเย็น แต่พูดคุยปรึกษากันทุกเรื่อง หรืออาจจะเป็นคนที่ support ทางด้านการเงินให้กับคุณด้วยนะคะคบคุยกับใครเป็นคนที่สู้ฝ่าฟันด้วยกันมานะคะ หนักแน่นมั่นคงใจเย็น อาจจะเป็นคนที่พูดน้อย แต่เป็นคนที่พร้อม support คุณในทุกเรื่อง หรือบางคู่ก็อาจจะเป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน พูดคุยติดต่อสื่อสารกันทุกวัน ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นเกี่ยวกับความไม่เข้าใจในช่วงนี้ ความรักดีมากๆ รักกันมากๆนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกัน เขาจึงฟุ้งซ่านแล้วก็คิดถึงคุณนั่นเองนะคะ